หัตถการถัดไปเป็น หัตถการประกอบการสอนการเก็บเลือดนะครับ เริ่มต้นจากการเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็คือ ถุงน้ำเกลือ อันนี้ผสมสีนะครับ เพื่อให้เห็นชัดนะครับ ต่อ สายน้ำเกลือเข้ามายังอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับ กับท่อสายยางของโมเดลนะครับ พี่เพียวเซตหน่อย โอเค ปรับวาล์วยังพี่เพียวปรับวาล์วนะโอเค เดี๋ยว นี้ เซต เปิดวาล์ว เพื่อให้น้ำเกลือไหลจากจุดนี้นะฮะ โอเคไปยังพี่เพียว เปิดวาล์วนะครับน้ำเกลือไหลผ่านโอเคเต็มทั้งระบบแล้วปิดก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมให้มีของเหลวเข้าไปในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับในการ เจาะเก็บเลือดนะครับ ในโมเดลนี้จะโฟกัสที่ส่วนของหลอดเลือดที่ชื่อว่า jugular vein นะครับ การ marking ตำแหน่งของ jugular vein ก็ในแนวด้านข้างนะครับ กับส่วนของ trachea นะครับ trachea แนวนี้นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านซ้ายด้านขวา นะครับ การ palpation นะครับ โดยการกด นะครับ เพื่อ ทำให้เลือดในส่วนของ jugular vein นะครับ ที่ นำพาหลอดเลือดนำพาเลือดจากส่วนของศีรษะเข้าสู่หัวใจนะครับนี้ นะครับเส้นเลือดก็จะโป่งขึ้นนะครับ หมอก็จะ พอปิดบริเวณนี้นะครับ ก็รู้สึกได้นะครับ อันนี้ในการเจาะนะครับ ความสำคัญก็คือ aseptic technique นะครับ ขออนุญาตใช้มุมนี้นะเพื่อให้เห็นชัดมุมนี้ให้เห็นชัด นะครับ เช็ดทำความสะอาดบริเวณดังกล่าวนะครับ อืม
ตัดตอนออก
เช็ดแอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดตำแหน่งเจาะนะครับ Fix นะครับ จะเห็นว่านะครับมี imagination line ของ jugular vein นะครับ ช่วยกดนะครับ เรียบร้อยนะครับ